ค่ะและมาต่อกันที่บูธ UIH นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะ โอ้โห บูธใหญ่มาก ๆ เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับคุณภูสิทธิ์นะคะ ซึ่งเป็น director ของ UIH ว่าวันนี้ในงาน CDIC ครั้งนี้มีอะไรที่น่าสนใจมานำเสนอกัน สวัสดีค่ะคุณภูสิทธิ์
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้มีอะไรมาแนะนำกันบ้างคะ
ก็จริง UIH เนี่ยเป็นผู้ให้บริการทางด้านโทรคมนาคมมาก่อนนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าเราที่ใช้บริการทางด้านโทรคมนาคมเนี่ยก็มี requirement ที่อยากจะใช้พวก security service on top นะครับ ซึ่งก็ฐานลูกค้าเราก็เป็นหลักพันรายนะครับ แล้วก็ลูกค้าที่ใช้พวก
ค่ะ
Lync พวก Colo นะครับ พวก Cloud ต่างๆเนี่ยเขาก็มี requirement เรื่องของ
ค่ะ
cyber security ค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นจริงแล้วก็คือเราพยายามที่จะ
อืม
provide เรื่องของ cyber security แบบครบวงจรเลยนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่เรื่องของทำ VA scan นะครับ
อือฮึ
ทำ pen test นะครับprovide เรื่องของ protection service นะครับว่าจะเป็นเรื่องของ
อือฮึ
manage firewall นะครับ DDoS นะครับ
ค่ะ อ
พืวก
ม
WAF หรือว่าปัจจุบันล่าสุดก็จะมีตัว data protection service ด้วยนะครับงั้นเราทำเป็นลักษณะเป็น
ค่ะ
as a service นะครับลูกค้าที่แบบว่าอาจจะมี
อืม
pain point เรื่องของการทำ investment เพราะว่า
ค่ะ
cyber security เป็นอะไรที่ต้อง investment ค่อนข้างสูงนะครับงั้นการ
ใช่ๆ
defend budget เนี่ยค่อนข้างทำได้ยากนะครับ
ค่ะ
UIH ก็ทำเรื่องของ as a service ตัวเนี้ยเพื่อตอบโจทย์ให้กับลูกค้ากลุ่ม enterprise นะครับงั้นเนี่ยpricing
อืม
model ก็เป็น OPEX เป็นรายเดือนนะครับ
ค่ะ
นอกนั้นเนี่ยตอนนี้เรายังเปิดตัวเรื่องของตัว SOC Service เพิ่มขึ้นด้วยในฝั่งของบริการที่เกี่ยวกับพวกการ
อืม
detect กับ response นะครับ
ค่ะ
เรามีพวกเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่นพวก AI Machine Learning นะครับ
ค่ะ
เอามาประยุกต์ใช้กับพวก SOC Service ด้วยนะแล้วล่าสุดเราก็
อืม
Certify ISO 27001
โอ
SOC Service กับ
้
Managed Service ทั้งหมดเลย
ค่ะ
นะครับผม
โอ้โฮเรียกได้ว่าครอบคลุมหมดเลยนะคะในทุก
ครับ ครับ
service ที่เกี่ยวกับในเรื่องของ
อืม
ไซเบอร์นะคะเรียกได้ว่าวันนี้ใครที่สนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะก็แวะมาพูดคุยกันได้ที่บูธ
ใช่ครับ
UIH ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณภูสิทธิ์มากๆเลยนะคะที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ได้ครับ ขอบคุณครับ